แป๊บนึง อยากจะมาสร้างความสุขให้พี่มดมากกว่าทำไมหน้าแม่ดูเศร้าจังเลย
ตอนนี้ทุกข์หนักมากเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรแม่
หนักชุดมากเลยตอนนี้
แม่มองเห็นข้างล่างปะ
ไม่เห็นอีนี่บังหมดเลย แล้วก็คือไฟช็อตตลอดเวลาด้วย แต่เราทำได้เพราะอะไร
เพราะว่าเขาจ้างเราไงแม่
ของเงิน ใช่ไหมก็คือเราก็คือไม่มีใครพูดเข้าคอนเซปต์รายการเลย
ไม่มี
มันเป็นรายการอะไรนะอันนี้
รถ2แต๋วค่ะ อยู่กับเจนนี่นะคะแล้วก็พี่มาดามมดนะจ๊ะวันนี้เราจะมาสร้างความสนุกให้กับชาวพระโขนงนั่นเอง
แล้ววันนี้ถ่ายทำไม่ได้จริงด้วยเพราะว่า
เพราะว่า
ทีมงานบอกว่าขอเถอะพี่มดวันนี้ช่วยมาปักตะไคร้หน่อยเพราะเนี่ยหน้าฝนแล้วมันฝนตกหนักทุกวันก็ดูสภาพ
<laughs> เนี่ยแม่ปักมาแล้วเนี่ย โอเคชาวพระโขนงรอเราอยู่นะจ๊ะตอนนี้ไปแม่พร้อมไหม
ไปดูกัน
ไป คุณแม่มาเร็ว
โอ้โหอะไร
โอ๊ย หนูว่าแม่ต้องเปลี่ยนชุดแล้วแหละ อาเพศมันเกิดแล้วแม่
โอ้เนี่ยมีผ้าก๊อซพอดีเลือดออกแล้วเนี่ย โดยสารฟรีนะคะ
โดยสารฟรีค่ะอ่อนนุชซีคอนสแควร์ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขึ้นรถฟรีนะคะ
เชิญเลยค่ะคุณพ่อเชิญเลยฟรีนะคะคันนี้ขึ้นเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะเจนนี่ตอนนี้คือ
ค่ะ
เด็กไม่สบตาพี่เลย
<laughs> อันนี้เขาเขินหรือเขากลัวคะ
เราชื่ออะไรนะลูก
ชื่อน้องเฮลี่ค่ะ
แพรรี่หันมาดูสู่ขีดหน่อยลูก
แฮร์รี่เป็นเฮอร์ไมโอนี่ไหม
แล้วเจนนี่การที่เจนนี่ถือตะไคร้มันทำให้เหมือนเราใกล้จะเข้าสู่พิธีแล้ว
รถ2แต๋วของเรานะคะไม่ได้ให้บริการฟรีอย่างเดียวค่ะคุณพ่อคุณพี่คุณแม่แต่ว่ามารถคันนี้แล้วยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย
แน่นอนแล้วของรางวัลของเราไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะคะเงินรางวัลสูงสุดของเรานั้นมีมูลค่าถึง
นั่นก็คือ ค่ะ
300,000 ล้านบาทนะคะ มันจะเยอะไปไหมคะ
มันเยอะไปพี่มดเราให้เป็นคอนโดย่านอ่อนนุชไป1ห้องดีกว่า
แต่ว่าเป็นกระดาษนะ
<laughs> คอนโดกระดาษคุณแม่น้องแฮร์รี่อยากได้ของไหมถามคุณแม่ฝากถามหน่อยแฮร์รี่อยากได้ของเล่นไหมลูกแฮร์รี่หันมาแล้วพี่มด
แพรรี่ ตอนนี้นะแพรรี่มีของรางวัลอยู่นะคะ1 ถึง 6แพรรี่ชอบอะไรคะลูก
หมายเลขอะไรเรียกหนึ่งหมายเลขแฮร์รี่
หมายเลข3หมายเลข3
หมายเลข3
หมายเลข3มาดูกันว่าแพรรี่จะได้อะไรไปในวันนี้
ค่ะพี่มด
ลุ้นไหมแพรรี่ ของรางวัลที่แพรรี่จะได้ไปก็คือ
ก็คือ น้ำยาล้างห้องน้ำแฮร์รี่อยากได้ไหมครับ
แพรรี่
ไม่อยากได้
ตาลอยมากเลยอ่ะ น้องแพรรี่บอกว่าขอลงก่อนได้ไหม
อยากลง
อยากลงไม่ได้อยากได้ของเลย
ไม่อยากได้
ถึงบ้านแล้วอ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แพรรี่คือคำถามในใจว่าฉันจะเอาไปทำอะไรก่อน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะวันนี
ทำงานเหนื่อยไหมคะวันนี้
้
ไม่ทำแล้วเพิ่งไปเนี่ย
อ๋อกำลังไปทำงานเหรอคะ
ไม่ได้ทำงานโอ้โหอกเดียวกับพวกเราพวกเราก็ทำงานกะดึกเหมือนกัน
กะดึกเหมือนกันเราเป็น
กระสือ
<laughs> หนูไม่กล้า
กระหัง
ไอ้คุณพ่อมีความสุขคุณพ่อ happy แล้ว
คุณพ่อทำเลย เป็น security นี่ต้องมีกระบองคุณพ่อเคยได้ใช้งานจริงไหมคะ
ไม่เคยเพราะไม่เคยจับโจรนาทีว่าจะไม่มีโจรก็ไม่อยากเจอ
ไม่อยากเจอนี่หมายถึงโจรหรือว่าพี่หนูคะ
ตาย ทั้งโจรทั้งหนูด้วย
ไม่อยากเจอด้วย
ทั้งโจรทั้งพี่
มันคือหมวดเดียวกันแล้วตอนนี้
พ่อทำงานมากี่ปีแล้ว
ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้
โอ้
26 ปี
เนี่ยบอกเกษียณปีเนี่ยล่ะ
หรอคะอุ้ย
สิงหา เดือนเนี่ยได้เป็นแสนเนี่ย200,000 กว่า
อุ้ยเขาให้200,000 กว่าเลยเหรอคะ
ยังไม่ต้องให้รางวัลพ่อแล้วแหละ
พอแล้วนะ
อยู่ดีกินดีกว่าพวกเราอีกอ่ะ
โอ้โหพ่อทำไม่ได้ให้พ่อเหอะ
โอเคเรารู้สึกว่าอยากให้ของขวัญวันเกษียณคุณพ่อหน่อย
ได้ ใช่ คุณพ่อขานี่หนูมีแผ่นป้ายให้คุณพ่อเลือกนะคะซึ่งมีหมายเลข6หมายเลขตอนนี้หมายเลข3ออกไปแล้วคุณพ่อ
เอา
เลือก1หมายเลข
เลข 5
เลข 5
เลยค่ะ และของขวัญก็คือ
แทนแทน แทน คือ
ทิชชู่ม้วนแพ็คใหญ่ค่ะ
คุณพ่อ
หน้าคุณพ่อดูแบบเศร้ามาเมื่อกี้ คุณพ่อดูเศร้า
ในใจกูว่ามึงกูได้ตรงนู้นตั้ง200,000นะทำไมกูได้ทิชชู่อะ
ทำไมอ่ะทำไมกล้าเอาไปเทียบกันอ่ะนี่นะคะคุณพ่อ
เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเวลาขึ้นรถสองแถวไหมพ่อ
ก็เจอเพิ่งเจอนี่ครับผม จริงอายุ60แล้วเพิ่งเจอเนี่ย
ได้นะ
อ๋อนี่ก็คือซีคอนสแควร์เลยแล้วคุณพ่อก็ลงไปเลยก็คือชุดพร้อมไปถึงปุ๊บหยิบกระบองก็เข้างานได้เลย
ครับผม ได้เลยครับ
งั้นเราจะอธิบายเขาว่าอะไรว่าทำไมถึงต้องแวะซื้อทิชชู่มาด้วยเราจะอธิบายเจ้านายว่ายังไงคะ
บอกว่ามีคนแจกในรถสองแถว
แล้วเขาจะไม่งงเหรอคะว่ารถสองแถวทำไมมีแจกทิชชู่ด้วย
ก็งงเหมือนกันนะ
หมายถึงเขาหรือลุงคะ
ลุง
ลุง
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาลงซีคอนด้วยเหรอคะขอบคุณนะคะฟ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
รีนะคะ อ่อนนุชไหมคะอ่อนนุชไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขึ้นฟรีนะคะ
อ่อนนุชขึ้นได้ค่ะและรถคันนี้ขึ้นก็คือ ฟรีตลอดสายเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเล่นเกมอะไรอยู่หรอ
สวัสดีค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ ตกใจ ตกอันนี้กับอันนี้อันไหนตกใจกว่ากันคะ
คุณพี่ลงป้ายไหนคะเนี่ย
เอ่อ
อันนี้ใช่บ้านคุณพี่หรือเปล่าคะที่จะไปลง
เพิ่งย้ายมาอยู่ครับ
อ๋อเพิ่งย้ายมาอยู่
กล้าใส่ชุดนี้กลับบ้านไหม
เดี๋ยวรปภที่คอนโดไม่ให้เข้า
เราคิดไหมคะว่าหนูไปไหนมาไหนใช้ชีวิตยังไง
<laughs>
อันนี้ออกรายการอะไรหรือเปล่า
แม่จะแต่งหน้าเพิ่มใช่ไหมล่ะ
นี่ก็สวยแบบธรรมชาติแล้ว
โอ้ย
ยังไม่ลงกันใช่ไหมคะ เคยผ่านการตั้งชื่อลูกหลานมาบ้างแล้วแหละ
อ่ะ
ให้คุณแม่ทั้ง4คนนะคะตั้งชื่อ ลูกของพี่มดนะคะไม่ใช่นั้นค่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะลูกเขาค่ะ สองคนนี้ควรชื่ออะไรดีใครตั้งได้ถูกใจพี่มดมากที่สุดก็คือรับของรางวัลของเราไปเลยคุณแม่คนแรกเลยเพราะคุณแม่บอกคุณแม่จะลงแล้ว
เดี๋ยวอีกสองป้าย
อ๋ออีก2ป้ายขึ้นมาเลย
ขอไปแล้ว
ควรชื่ออะไรครับคุณแม่ หรือไม่ต้องมีชื่อเรียกมันไปเลย
ก็มันกับเผือกสิ
อ๋อ
อ๋อ มาละชื่อแรก
มันกับเผือก
มันกับเพื่อ
ได้ชื่อแล้วแม่
อ่ะมา
คนหนึ่งชื่อน้ำ คนหนึ่งชื่อฝน ก็มีฝน
แป๊บแป๊บแป๊บมีคนนึกได้แล้วว่าบ้านอยู่ไหน ขอบคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ คุณแม่ขา
เอาน้องดาวดินแล้วกันค่ะ
ดาวกับดินทำไมเป็น้ดาวกับดินครับคุณแม่
โอ
นี่อยู่บนฟ้าไง
โอ้
โอ้ยสงสารคนที่ชื่อดินมากเลย คนหนึ่งสูงคนหนึ่งต่ำ
กบเขาอยู่ในดินไง
อ๋อ
เป็นคนติดดิน
อ่า
เอาเลยบ้านเหรอครับ เอาเลยมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เลยบ้านมาแล้วค่ะกดไหมไม่ต้องจ่ายตังค์คุณแม่
เออเลย
ลืมเลยลืม
ไกลไหมไกลไหม แต่จริงๆมีคำตอบในใจแล้ว
ชื่อลูกของพี่มดที่ถูกใจพี่มดมากที่สุดได้แก่ชื่อ
ชื่อ ดาวกับดินค่ะ
ดี คุณแม่นะคะได้สิทธิ์เลือกของรางวัลตามแผ่นป้ายได้เลยนะคะมี1 2 4 6รางวัลสูงสุดคือเงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ
อ่ะเบอร์4แล้วกันนั่งรถเบอร์4
นั่งรถเบอร์ 4โอ้
และของรางวัลที่คุณแม่ได้ไปก็คือ
คือ เงินสด 1,000 บาทได้ 1,000 บาทคุณแม่
จริงเหรอ
ไม่ค่ะล้อเล่นหนูล้อเล่น
และนี่นะคะก็คือ ของรางวัลสูงสุดของวันนี้แตกแล้วค่ะเงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ
นั่งรถต่อกันหนูไหมไม่ต้องลงหรอกแม่
จริงเหรอมันจะเลยแล้วนะใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วเหรอ
อะไรอะพอได้เงินแล้วก็จะลงหรอก
ใกล้บ้านเลยพอได้เงินรางวัลปุ๊บใกล้บ้านเลยเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขึ้นมานั่งได้เลยค่ะ
นั่งได้เลยค่ะ รถ2แต๋วนั่งฟรีนะคะไปทำงานที่ไหนมาแม่
พี่สาวเฉย
อ๋อวันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอ
แล้วก็
ๆทำงานค่ะทำงานอยู่ที่ สุขุมวิท54
เหนื่อยไหมคะวันนี้
อ๋อไม่เหนื่อยค่ะทำงานไม่เหนื่อย
แต่เจอพี่สาวเหนื่อยกว่า
ใช่ค่ะพี่สาวเยอะค่ะ
โอ้ย
พี่สาวเยอะด้วย
เยอะ
มา
เราเคยคิดอยากจะหยุมหัวพี่สาวไหมคะ
ใช่ค่ะ มาไม่ค่ะไม่ค่ะเป็น
ไม่หรอคะ
ไม่ค่ะ
แล้วเคยคิดจะหยุ่มหัวพวกหนูไหมคะไม่
ยังค่ะยังไม่คิดค่ะ
ยังอ๋อแสดงว่าอาจ
ยังค่ะ อาจจะ
จะเดี๋ยวมี
ถ้าไม่เลิกถาม
ถ้าพวกมึงยังไม่หยุดพูด
นี่ถึงบิ๊กซีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่หรอ
วันนี้มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากเลยค่ะที่เจอน้องๆสองคนเนี่ยเจอความสุขมากมากเลยพี่
สวัสดีค่ะ ทำไมแม่หน้าคุ้น
ระแวงอะไรอะคะ
คุณแม่ไปไหนมาเมื่อกี้
ไปหาเพื่อน
เอาไปหาเพื่อนมาเมาส์มอยเหรอคุณแม่มีเรื่องอะไรเมาบ้างเมากับพวกหนูให้ฟังได้ไหม
ค่ะ <laughs> เมาท์เรื่องหวย
เรื่องหวย
ด้วยเหรอ
<laughs>
ฝันว่าอะไรไหนคุณแม่เมื่อคืนฝันว่าอะไรคะ
ฝันว่าเจอพวกน้องๆเนี่ยแหละมีโชคมีลาภแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะคุณแม่มีโชคมีลาภเพราะวันนี้หนูไม่ให้คุณแม่นั่งฟรีอย่างเดียวคุณแม่จะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยคุณแม่เลือกหนึ่งแผ่นป้ายแล้วก็มาลุ้นกันว่าคุณแม่จะได้รับอะไรไปคุณแม่เลือกเลขอะไรคะ
เอาเบอร์ 1ค่ะ
เบอร์หนึ่งนะคะ
<chuckles>
และเบอร์หนึ่งสิ่งที่คุณแม่จะได้รับนะคะ
อา
เบอร์หนึ่งสิ่งที่คุณแม่ได้รับก็คือ ไม่มีค่ะไม่ได้
ว้ายอยู่ข้างหลังค่ะ
อ๋อ
ปลากระป๋อง 1แพ็ก
ปลากระป๋องหนึ่งแพ็คค่ะนี่คุณแม่กินข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
ยังอูนี่เอาไปยำ
เดี๋ยวจะไปยำ
เอาไปยำมือนี้เลย
ด้วยใช่ไหมคะนี่ ปกติคุณแม่เคยเล่นเกมอะไรชิงของรางวัลอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลย
ซื้อหวยอย่างเดียวเลยเหรอคะ
แล้วซื้อหวยถูกบ่อยไหมคะ
<laughs> ไม่ถูกค่ะ โดนกิน <laughs>
ไม่เคยถูกเลยเหรอ
อยากถามนิดนึงว่าคนซื้อหวยไม่ถูกแล้วทำไมยังซื้อต่อไปเรื่อยๆคะ
<laughs> เสี่ยงดวง
มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราถูกไหมคะ
ใช่ไหม ใช่
แต่ซื้อมา40 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
<laughs>
ยังไม่ถูกเลยเหรอคะแม่
ถูกจะถูกน้อยค่ะ
เยอะที่สุดที่เราได้คือเท่าไหร่แม่
3 ตัวล่าง
สามตัวล่างเหรอเราได้
4,000 4,000
4,000เหรอแม่อ๋อ
ถ้าเทียบกับทั้งหมดที่เราจ่ายไปเสียไป
<chuckles> ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเลยแต่ถามว่าเลิกไหม
ฮะยังอะยังไม่เลิก
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
<laughs> เผื่อฟลุก <chuckles>
เผื่อปุ๊กอีก
เผื่อได้รางวัล
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแม่นั่งฟรีนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้
ได้
<laughs> พระโขนงวันนี้เป็นไงแม่
โอ้โห มันแซ่บปะเส้นเนี้ย
ค่ะมัน
มันทำให้เรารู้สึกว่าพี่รู้สึกเหมือนไฟช็อตตลอดเวลามันร้อนแรงขนาดนั้นอะคนที่เนี่ย
ว่า <laughs> ไม่เกี่ยวกับพระโขนงแม่ถ้าแม่ใส่ชุดนี้ไปที่ไหนก็ไฟช็อต
ไฟช็อตเหรอ
เออใช่แต่หนูขอนะอย่าใส่มาอีก
พี่ว่าคงไม่แล้วแหละจริงๆเพราะว่ามันทำให้คนไม่ขึ้นรถด้วย
อ่อนนุชนะคะทุกคนก็คือ happy ที่เราได้เห็นหลายคนขึ้นรถมาแล้วก็เจอพวกเราถึงแม้ว่าจะแปลกใจจะตกใจในตอนแรกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแต่ก็คือคุยกับพวกเราแล้วก็มีความสุข happy แถมก็คือวันนี้รางวัลเราเงินสดก็คือออกไปหมดเลย
จริงหลายคนแบบขึ้นมาเหนื่อยจากการทำงานมากกลับ่ลงไปก็ออกไปรู้สึกว่าพระอืดพระอมเหมือนจะอ้วก
ใช
นะคะไม่สิเขามีรอยยิ้ม
ใช่
เขามีรอยยิ้ม
รอดูนะคะว่ารถ2แต๋วนะคะจะไปสร้างความสุขให้กับพี่น้องย่านไหนอีกนะคะแล้วก็2แต๋วคนนั้นจะเป็นใครก็รอติดตามพวกเราได้เลยนะคะที่
ช่องเทยเที่ยวไทย and Friends ค่ะ
โอเค ไปแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะรถ2แต๋วเจนนี่และมาดามมดนะจ๊ะ
มา โอ้ยมันต้อง ว้าย
แม่
ว้ายว้าย ไม่แต่งตัวแบบนี้แล้วนะ
อันนี้คือเหนื่อยจริง
ไม่ไหวแล้วฉันทำงานเกินค่าตัวไปมากแล้วนะ